เงินมาเลยค่ะ สินค้ารออยู่นี่ค่ะ มีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นค่ะคุณพี่ โอนเงินมาเลยค่ะ อุ๊ยคุณพี่ของเหลืออ่ะชิ้นสุดท้ายพอดีเลย รีบโอนตังมาเลยค่ะ โอนมาเลยค่ะ โอนค่ะฉันโอนแล้ว ฉันจะเอาชิ้นนี้ไปส่งให้ลูกค้านะคะ เฮ้ยไม่ได้ นี่ลูกค้าฉันก็โอนแล้ว ชิ้นสุดท้ายนี่ต้องเป็นของฉันของลูกค้าฉัน นี่ของฉันนี่ของฉัน ไม่ได้ ไม่ได้มีลูกค้าฉันโอนแล้ว ของฉันต้องเป็นของฉัน ซาร่าห้าเก้าค่ะ กับเรื่องของ RaceCondition race แปลว่าการแข่งขันนะคะ เมื่อกี้นี้เวลามีลูกค้าโอนตังพร้อมกันสองคนเพื่อแย่งลูกค้าเอ่อแย่งสินค้าชิ้นเดียวกันนะคะ สมมติอ่ะอ่ะเธอก็อยากหิวยอดเนาะใช่ไหมเธอก็แบบว่าลงตัวเลขไว้แบบว่าแอปนั้นอ่าหนึ่งชิ้นแอปนั้นหนึ่งชิ้นแต่ของจริงๆอ่ะมีแค่เนี้ยชิ้นเดียว แล้วก็คิดว่าเออเฮ้ยมองโลกในแง่ดีไว้ไม่มีใครมาสั่งพร้อมกันหรอก แต่พอมาสั่งพร้อมกัน confirm พร้อมกันเช็คยอดเงินอะไรเรียบร้อยแล้วพร้อมกันละค่ะ ตัวเลขอีกหนึ่งชิ้นเนี่ย มันก็จะเสร็จไปหาลูกค้าคนหนึ่งใช่ไหมคะอีกลูกค้าคนหนึ่งเขาโอนตังมาแล้วไง เกิดปัญหาไหมเธอ ใช่ไหมมันมาแย่ง resource กัน นั่นหมายความว่าหนึ่งค่ะ คนมี process ในการขายใช่ไหมนะคะอ่าเราพูดถึงเป็นโปรแกรมและการเป็น instruction เวลาคนจะเออขายของเนี้ยนะคะ คนอาจจะตั้งว่า เออ ฉันจะคุยกับลูกค้าก่อนหนึ่งสองก็ให้ลูกค้าอ่ะสองเช็คของนะว่ามีอยู่ป่ะอ่ะมีอยู่แล้วหนึ่งชิ้นสามบอกลูกค้าให้โอนตังสี่อ่ะเช็คโอนตังโอนเรียบร้อยนะห้าเอาของส่งให้ลูกค้านะคะอ่ะมีห้าขั้นตอนเนาะแต่เผอิญเธอไปลงหลายสาขา มันก็เหมือนกับว่าพอมี job เข้ามาอ่ะเราอาจจะเรียกว่า thread ก็ได้นะคะ เรียกว่า process ก็ได้นะคะ มีงานเข้ามาจริงๆ run ตาม ห้า ขั้นตอนเนี่ย แต่มัน run run ไล่เลี่ยกันไงอีแอดมินคนหนึ่งเนี่ยในสาขาหนึ่งเนี่ยเขาก็แบบเข้ามาอ่ะเช็คของมีของไหมมีค่ะอ่ะเขาก็ดำเนินการขายต่อ อีกคนหนึ่งไล่เลี่ยกันเลย มาเอ้ยมีลูกค้ามาถามชิ้นนี้ว่ะมีพอดีชิ้นสุดท้ายพอดีไล่เลี่ยกัน พอดีอีอันอีสาขาแรกอ่ะปิด job ก่อนแล้วก็เขาก็หยิบอีชิ้นสุดท้ายไปส่งก่อนอีสาขาสองเนี่ยพอจะหยิบชิ้นสุดท้ายไปปุ๊บเนี่ยมันเริ่มไม่ตรงกับความเป็นจริงเลยนะคะมันก็เกิดปัญหานะซึ่งศัพท์เฉพาะของเทคนิคช่องโหว่หรือว่าแบบว่า bug ตรงนี้เขาเรียกว่า time of check time of use หรือ TOCTOU เขาเรียกกันปะคะหรือฉันเรียกคนเดียวไม่ใช่ต๊อกตอกนะเขาเรียก TOCTOU นะคะก็คือ time of check ใช่ไหมเช็คว่าเออมีของอยู่ไหมอ๋อมีอยู่ค่ะชิ้นหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะก็เลย time of use ก็เลย use เอาไปขายได้ไงเช็ค time of check กับ time of use มันคนละเวลากันพอดีมีมันไป thread เนอะนะคะมีแอดมินสองคนนะมีสอง process นะคะมา run instruction run โปรแกรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะคนหนึ่งก็เลยอย่างที่บอกไปไงเขาเช็คว่ามีของเขาก็เอาไปขายต่ออีกคนนึงก็มาเช็คของมันยังวางอยู่ตรงนี้ก็เลยนึกว่ามีของขายอยู่ไงเหมือนเธอเอาตัวเธอหิวอะเธอโลภอะเธอลงตัวเลขอะหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นในหลายๆแอปอะเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วคิดว่าเขาไม่สั่งไม่พร้อมกันพอมันพร้อมกันมัน race condition ปุ๊บมีกันมีปัญหาทันที เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเป็นด้านของ Cyber Security เหรอคะ พวกเว็บทั่วไปเขาก็จะยกตัวอย่างง่ายๆกัน เช่นแบบว่า process นะนะคะอ่ะโปรแกรม instruction นะคะ อยากถอนเงินใช่ไหม เออนะคะเขาก็ต้องเช็คก่อนว่ายอดเงินพอไหม เช่นอ่ะยอดเงินมีร้อยบาทถอนห้าถอนเก้าเก้าอ่ะอ่ะได้ ฉันก็รับคำสั่งมาเลยพอเช็คเรียบร้อยอ่ะรันได้ปั๊บแล้วก็ ใส่ตัวเลขคงเหลืออ่าหนึ่งดอลอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะค่ะขณะที่ถ้าเกิดว่านางรับแบบ multi thread นะรับคำสั่งหลายคำสั่งได้พร้อมกันอย่างเงี้ยอีกอีกคำสั่งแรกอ่ะเบิกเก้าเก้าอ่ะเช็คเอามีร้อยฉันก็ดำเนินการเบิกต่อได้พร้อมให้คงเหลือหนึ่งดอล อีนี่ก็เหมือนกันตอนที่ฉันเช็คว่ามันเก้าเก้าฉันยังไม่หักลบไงเอออีกอีก process หนึ่งมันดันเช็คว่าอ๋อมันก็เหลือร้อยดอลเหมือนกันอ่ะฉันก็เอาเงินสดให้เธอเก้าเก้าได้เหมือนกัน อ่ะกลายเป็นว่าธนาคารขาดทุนใช่ไหมคะเออมันก็เริ่มอย่างนี้ หรือว่าแบบถ้าเกิดใส่เราถ้าเกิดใกล้ตัวมากที่สุดก็ เช่นอ่ะมีโค้ดโค้ดหนึ่งอ่ะรันโปรแกรมอาจจะไป schedule เข้าไปว่าแบบว่าอ่ะเขียนเป็นโค้ดนู่นนี่นั่นว่าเออ เขียนโค้ดก่อนบรรทัดหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกบรรทัดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเช็คว่าเออมีโค้ดนี้ไฟล์นี้โผล่อยู่ก็เอาข้อมูลในไฟล์เนี้ยมารัน แล้วก็ก็รันเรื่อยๆของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือรันปกติตามต้องการแต่มันมีสอง step ไงโปรแกรมตัวเนี้ยเผอิญเผอิญเราเสือกทำความเป็นมัน เป็นเป็นเป็น threat ที่อันตรายนะคะเป็น threat แบบ threat ที่แบบว่าโรคจิตโรคจิตเขาเรียกอะไรเออนั่นแหละนะคะเราเราเป็นแฮกเกอร์เนาะนะคะแล้วก็แบบว่า ตั้งโค้ดแบบ auto เพื่อเข้าไปแทรกแซงอีกโค้ดที่แบบว่านางเขียนไว้เพื่อจะรันอีกบรรทัดหนึ่งว่าเออเป็น reverse shell นะอะไรนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รันแทรกไปเรื่อยๆ ลบไฟล์ที่นางเขียนแล้วก็เขียนไฟล์ทับใหม่เพื่อหวังอีกโค้ดบรรทัดที่สองของนางจะรันอีกโค้ด reverse shell ที่ฉันใส่เข้าไปเรื่อยๆเออสักพักอ่ะมัน race condition แข่งกันได้แล้วปั๊บดันเป็นรันโค้ดอันตรายของฉันแทนในสิทธิ์ที่เป็น root อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ง่ายๆค่ะ race condition กับ TOCTOU time of check กับ time of use นั้นเป็นคนละเวลากันไง แล้วพอมันรันคู่กันสอง process สอง thread สอง job อะไรอย่างเงี้ยอินเนี่ยมันเช็คแล้วแต่มันยังไม่ use ไงอีกอีกอันหนึ่งมัน เช็คแล้วก็อ่ะมีของพร้อมกันนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิด error แบบนี้ค่ะ